เอาละครับเพื่อนกลับสู่ช่วงอีกครั้งให้บีเราสู่ช่อง TPGM Channel เช่นเคยนะครับ Welcome to Anime Vanguard นะครับ คนเล่นเกือบ 300,000นะ Anime Vanguard นะครับ แล้วก็เพื่อนผมคุณแอะนะครับเขาแนะนำมาว่าแอดแบงค์ลองมาเล่นดู Anime Vanguard คนโคตรเยอะนะครับ จัดไปนะครับ จัดไปแล้วโค้ดเพียบเลยนะครับ นะครับ มีใครบ้างเนี่ยลูโฟคุงนะครับ โลกูคุงแล้วก็อิจิกะนะครับสำหรับเราเหรอแน่นอนนะครับ เราจะเป็นราชาโจรสลัดไอ้น้อง นี่ <laughs> นายก็เป็นได้นะ ราชาดาบฟันวิญญาณอะไปลุยคุณต้องทำไงอะ คอลเลกชัน มันคือเกมอะไร อ้างสิทธิ์ทั้งหมด มันคือเกมอะไรก่อน ก็คือคนแนะนำกูมาก็คือไม่ได้บอกอะไรกูด้วย summon คืออะไร คุณสามารถเปิดหน้าต่างได้ เรียก15เพชร อันนี้คืออะไรนี่ เรียก10เทพนิยายนารูโตะ ซองจู ชาอินใช่อ่ะ คืออะไรนี่500เพชร10โลต่อ500เพชรนะครับ10โลต่อ500เพชร มีแค่อันเดียว โอเค let's go มันคือเกมอะไรทุกคน มันคือเกมที่เปิดกาชาเหรอ รถวิ่งมหากาพย์ นารูตู นารูตูอีกแล้ว สองจู เทพนิยาย อย่าบอกนะว่าการันตี โอ้ ใครนะ ชื่ออะไรนะจินกิ จอห์น คุจิกิลูเคีย จอห์น อิจิกะ เฮ้ยได้ ไอ้เชี่ยได้มหากาพย์มาอันนึงสุดยอด เดี๋ยวบอกว่ามันเปิดยากไง อันนี้กูโชคดีหรือว่ากูดวงร้ายหรืออะไรเนี่ยเอาเปิดอีกนะครับ อิจิโกะ ซันโจ จอห์น เวจิโต้ ลูโฟ จอห์น เอามึงไม่ได้การันตีให้กูเหรอ ไอ้เหี้ย ซอสกิ <laughs> วิธีหลบลิขสิทธิ์แบบ Anime Vanguard เจริญพรเนี่ย แค่โมเดลมึงก็โดนแล้วเปล่าวะถ้ามึงจะโดนอะ โจ ลูโก ไม่รู้กูเปิดกาชาแม่งหมดอะ คนที่เขาให้ผมมาเล่นนะเขาบอกว่าแอดแบงค์มึงไปมึงไม่ต้องคิดอะไรมากเลยมึงเปิดกาชาอย่างเดียวมึงมาไม่ต้องคิดอะไรมากเลยแอดแบงค์เปิดกาชาอย่างเดียว มาดูกันนะ มาดูกันว่ามันจะจริงหรือเปล่านะครับอ่ะเปิดได้3ครั้งนะครับ <coughs> จอห์น ลูโฟหูลูโฟไอ้เหี้ยตัวระดับหายาก มึงมาระดับตำนานดิ แน่จริงตำนานมึงมาดิ ตำนาน ความเสื่อมทรามเพน เปลี่ยนจากคำว่า pain เป็นความทรมานเฮียมึงก็ translate ก็แปลว่า pain แล้วปะวะ มหากาพย์จระเข้คอกโคไดเจริญพรญาติโยม มันชื่ออะไรวะตัวเนี้ย ชินกิชินกิชื่ออะไรวะ เฮ้ยแต่ก่อนผมชอบมากเลยนะเว้ยที่ดาบมันสามารถกำหัวกำหางได้อะ ได้คอกโคไดมาสีม่วงนะครับ ไอ้บ้า อู้ตำนานโกคูล่างมืด เก่งปะ damage 79อ่ะ ซาสึโกะ ลูโฟ ซันโจ นารูตุ โจ ลูโฟ อิจิโกะ อิจิโกะเฮ้ย ว่าไม่ใช่แล้ว ไอ้แน่ กาลี กาลี ใครแม่งตั้งชื่อหลบวะกูเกลียดชื่อไว้อะ ซาสึโกะลูโฟ อู้ตำนานยักแค่ ก็คืออันนั้นโหดสุดละ ไอ อะไรนะ ไอเนี่ยโหดสุดละไอเนี่ยไอสามมันเนี่ยโหดสุดละเทพนิยายอ่ะดัชนีข้อมูลเนี่ยก็คือเทพนิยายโหดสุดอ่ะแค่นั้นเองนะครับอัปเดตก็คือใหม่เข้ามานะครับมันเหมือนจะตัด2
ใหม่มาด้วย
part งงๆหน่อยนะแต่กาชาใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นกาชา5.0 ใช่ป่ะ patch นี้เป็น patch 5.0 ใช่ป่ะมีการตัวกาชาใหม่เข้ามา เอาไงดีนะครับเปิดเลยดีกว่าไม่ต้องคิดเยอะนะครับวันนี้เรามีอีก กี่ครั้งเนี่ยเปิดได้กี่ครั้งเนี่ย ว้าว ปิโกโล อิจิโกะ โอ้โหโอ้ซันจิ มิสติก เฮ้ย ทำไมขายอัตโนมัติอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะบีน เบนตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยว ผมเปิดได้ตัวอะไรไม่รู้นะครับเมื่อกี้คือตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าตัวไหนดีสุดนะก็คือเปิดมาก็คือเปิดอย่างเดียวก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็เน้นเปิดนะครับไป เวจิต้า ซันโจ จอห์น จอห์น เพื่อนผมบอกว่าสีฟ้ากับสีทองเอ้ยสีฟ้ากับสี อะไรวะสีฟ้ากับสีม่วงอะขายไปหมดเลยเพราะไม่ได้ใช้นะครับมึงไม่มี rate ให้กูหน่อยเหรอ กูได้ ซองจนวูมาอันเดียวเนี่ย ซองจินวู พระเอก Solo Leveling แค่ตัวเดียวเอง ปิโกโล ครีมจอแจ็คก็แจ็คนะครับสวย กูน เฮ้ยไม่มี mythic เลยวะมันไอเชี่ย mythic มันก็มีตั้งเยอะนะเว้ย ทำไมหายากหาเย็นจังเลยอะ ตอนเนี้ย เจ๊ชาอินโหดสุดนะครับชาอุนบินชาอินวุน <laughs> ดูชื่อไม่ได้เลยนะ โหดมากนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ มันมี mythic หลายแบบนะเว้ย mythic แบบ 2.4 กับ mythic 2.4 แสดงว่า mythic 2.4 พวกนี้เก่งมาก 0.5 ทุกคนคิดว่าไงอ่ะ 0.5 ยากไหมอ่ะ ดูโฟ ไอ้เชี่ย 0.5 0.5 ทุกคน มันต้องกินยาบัฟปะวะมันถึงจะดีกว่าเดิมไหมฮะต้องกินยาบัฟแน่ๆนะครับแต่เราไม่กินไง เราไม่กินไงลุย อ้ำไปดิเฮ้ย นารูโตะ นารูโตะล่าง เซียนนะครับโหมดเซียนเอาดีนารูโตะโหมดเซียนมาโหดปะวะทุกคน แอดแบงค์ได้ mythic มาแล้วนะครับ ระดับเทพนิยายแค่ อันนี้อะไรอ่ะคิรัว จินนัว <laughs> ชื่อ แต่นารูโตะมันน่าจะได้ง่ายป่ะวะ นารูโตะมันน่าจะได้ง่ายป่ะวะเราได้ชินจูบูกับนี่มาแล้วนะครับ 19% เหรอ มันเก่งแม่นารูโตะทุกคนคิดว่าไงนะครับคอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ด้วย แอดแบงค์ไม่รู้ว่ามันเก่งหรือไม่เก่งนะ คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา เก่งไหมเก่งไม่เก่งบอกด้วยนะครับตอนนี้เรามีตัว mythic 2ตัวนะครับเป็นตัวแรกก็จะเป็นตัว นารูโตะใช่ไหม มันดู อันนี้ยังไงวะ ดูไม่ได้ด้วยนะครับ damage 200 500ไม่รู้ว่าเท่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราอาจจะลองเล่นดูนะ สำหรับนารูโตะนะ ไปลุยต่อนะครับ ตั้มขายอัตโนมัติ ไอ้เชี่ย คาคาชิ คาคาชิคาคาชิ ไม่มีเหรอ มาหน่อยนะ 0.2% อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีให้กูหน่อยเหรอ จะไม่เชื่อ โอ้ กูเมสึจระเข้คอคโคไดนะครับ รถวิ่ง ไม่มีจริงๆเหรอวะ โอ้โห นี่ดวงเราจะแย่ละขนาดนั้นผมไม่เชื่อนะ มาหน่อย mythic เฮีย เปิดยากเปิดเย็นว่ะ อิทาจิเอ้ยอิทาจิสีทองนี่ว่ะตำนานนะครับโหดปะ มันจะไม่ได้จริงเหรอวะทุกคน ยากไหมอ่ะ rate มันแค่ 0.5 เข้าใจนะเว้ยแต่ถ้าผมได้ชายอินมามันจะโหดมากเลยชายอินเป็นตัวที่ฮิตมากๆตอนนี้ไปอีกที โกโร่เจลลี่ซาสึเกะซันโจ โอ้9 10ไม่มีตัวดีๆเลยอ่ะทุกคน เศร้าว่ะ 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 เอาหน่อยนะ อ๋อ เกลือทุกคนเกลือจะจัดเลย เกลือมากเลย ไปอีกผมไม่ยอม มันต้องมี mythic อย่างอื่นมาบ้างดิวะ โอ้โหไอ้เหี้ยเกลือ หมดยังวะ น่าจะเกลือทุกคน น่าจะเกลือวันนั้นนอน เกลือว่ะเปิดได้เกลือว่ะ เพิ่งรู้ว่าไอ้ตรงเวลา banner ตรงเนี้ยคือเหมือนว่ามันจะสลับเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยนะเพราะว่า ไอ้เปอร์เซ็นต์พวกเนี้ยมันน่า จะสลับได้อะแบบบางทีเปอร์เซ็นต์ตัวนี้อาจจะมากกว่านะครับแต่มันต้องรอหลอดเปลี่ยนไงอาจจะเปลี่ยนทุกกี่ชั่วโมงผมไม่รู้นะ แต่คงต้องรอ นะครับไปวันนี้เปิดให้หมดเลยนะครับเปิดหมดแล้วเนี่ย ไม่คิดมากนะครับเดี๋ยวฟาร์มใหม่เพชรอะ แต่เคซันจิโกคูกอน โอ้โหซันเก คงไม่ได้นะครับ เพชรตั้ง 7,000 อุตส่าห์เอาไว้ดองเพชรเล่น อุตส่าห์ดองเพชรเล่นตั้งนานนะโหยังเศร้าเลย ผมนี่ดึงเศร้าเลยครับได้แค่ตัว นารูโตะตัวเดียวเอง โอเคไว้แค่นี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง TPGM Channel ของเราด้วยแล้วก็ฝากด้วยสำหรับ Anime Vanguard นะครับไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาสอนเล่นนะครับ Anime Vanguard ว่าเล่นยังไงอะไรยังไงเนาะ เก็บรับรางวัลก่อน ไม่เปิดอะไรเก็บไว้ดีกว่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยอีกสักทีดิเชี่ย เปิดแม่งไปเลยทุกคน มีเท่าไหร่เปิดให้หมดครับโอ้เกมอย่างเงี้ยมึงเอ้ยดูดตังโคตรดีอ่ะ อิทาจิ เกลือไอ้สัตว์เอ้ย